นี่คือรายการเที่ยวทั่วไทย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ทรรศนะแฟนบอลทรรศนะแฟนฉันนะคะ
ไม่ใช่
มากันแบบแปลกตานิดนึงนะคะ แปลกสถานที่เพราะว่าเรามาเข้าป่านะคะ แต่ในเมื่อฟุตบอลยังเตะอยู่กันต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาทายทัศนะกันเหมือนเดิม วันนี้จริงๆแล้วบอลสัปดาห์นี้มันมีคู่ใหญ่หลายคู่มากแต่ว่าเราเลือกคู่
ครับ ลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงแล้วบอลเด็กไม่เอาไม่เป็นไร
บอล บอลเป็นบ้านเขาเลยเราเลือกคู่อาร์เซนอลแมนซิตี้มาเพราะคิดว่าน่าจะเป็นการเจอกัน คือจริงๆอ่ะตอนแรกก็เถียงกันอยู่ว่าเอาคู่นี้ดีไหมวะ
จะคู่ไหนดีเออ
เพราะว่าคู่นี้มันเหมือนแบบยังไงแมนซิตี้มันก็ชนะอยู่แล้ว แต่ฟุตบอลฤดูกาลนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะ
อืม
เล่นบ้านอาร์เซนอลนะคะ วันนี้คุณมีทัศนะยังไงบ้างคะคุณอนุชิต
ค่ะ สำหรับผมผมว่าอาร์เซนอลอาร์เซนอลเนี่ย ต่อให้ผมว่าความพร้อมอ่ะดีขึ้น ด้วยฟอร์มของโอบาด้วยเอ่อทีม ดูดีขึ้น กลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเนาะ
อืม อืม
แต่ถ้าเทียบกับ แมนซิตี้แล้วเนี่ย เดอะบอยก็กลับมาแล้ว วันนี้ผมคิดว่าเดอะบอยน่าจะลงเป็นตัวจริงเต็มเวลาด้วย คิดว่าอีคายน่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อน
รอ
คิดว่า
เออก็ต้องพัก
เป๊ปน่าจะลองใช้เดอะบอยก่อนแม่งเดาใจเป๊ปเยอะลำบาก
พักอีคายบ้างเนาะ
เป๊ปมันเป๊ปมันชอบเดาใจยาก มันชอบแกล้งเราอะ
แกล้งฉัน
เอาเป็นว่า ผมก็ยังมองว่าทีมเยือนดูดีกว่า ดูดีกว่า
อืมใครๆเขาก็มองแบบนั้นแหละ
ใช่ผมให้ชนะ สองศูนย์ เลย
เฮ้ยเกินไป
แมนซิตี้ชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ อาร์เซนอลเจอกับทีมใหญ่ ในฤดูกาลนี้ผมว่ายังเล่นไม่ค่อยดี
โลอืมว่างั้นพี่ให้แมนซิตี้ใช่ไหม
สองศูนย์
สองศูนย์ส่วนหนูคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะมีประตูเกิดขึ้น สักหนึ่งประตู
อ่า
เออเกมที่ผ่านมาที่แมนซิตี้เจอใครวะที่ชนะไปสี่หนึ่งอะแมนซิตี้เจอใครวะ เจอใครวะ จำไม่ได้เออช่างแม่งอะ
ลืมเดี๋ยวไปใส่เอา
แมนเออเดี๋ยวแมนซิตี้เสียไปประตูหนึ่งเพราะว่าเป็นพวกแบบพวกลูกเผลอๆอะ
อ่า อืม
เจอเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันเอเวอร์ตัน
ที่บอลที่เตะมุมใช่ไหมแล้วก็เคลียร์แล้วริชาร์ลิซอนมันยืนมันยืนหน้าประตูพอดีแล้วบอลมันก็โดด
ริชาร์ดริอ่าอ่า อืม อ่าอ่าอ่า
คิดว่าแมนซิตี้อ่ะจะแบบจะต้องโดนลูกเผลอโดนลูกหลอยอย่างเงี้ยสักหนึ่งลูก
อ่า
จากอาร์เซนอล
อ่า
แต่ก็เป็นแมนซิตี้แหละชนะหนูว่าเกมวันนี้แมนซิตี้ชนะสามหนึ่ง
เท่าไหร่ สามหนึ่งเลยนะ
อืม
โอ้โหสกอร์สูงโอเค
ถ้าแฟนฉันว่าแบบนี้แล้วทัศนะแฟนบอลที่อยู่ข้างบนนั้นเขาจะว่ายังไง
ไป
ดูสิคะ
เดี๋ยวไปหาปลาต่อก่อน
นั่งกันอยู่เต็มเรียงรายกันเต็มแผ่นกล้องมาหน่อยค่ะแผ่นกล้องมาหน่อยค่ะ
แทนยังไงล่ะ
เอาไง
เอาเหรอนี่ไง
นี่เลยโอ้โหนี่ทัศนะแฟนบอลที่รอให้เราสัมภาษณ์นั่งอยู่เต็มเลยนะคะเราขอดีกว่าว่าทัศนะแฟนบอลคิดว่าแมนซิตี้จะชนะอาร์เซนอลอย่างที่เราคิดหรือเปล่าไปสายแพ้ไปกันค่ะ
ไปเดี๋ยวไปหาปลาก่อนแป๊บนึง หาปลาก่อนเร็วไปแล้วหาปลาก่อน
ทำอะไร บ้าบอ
ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทายสกอร์คู่อาร์เซนอลกับแมนซิตี้หน่อยว่า สกอร์ออกมาเท่าไหร่
ผมว่าจากที่ผมศึกษาเรื่องฟุตบอลมาประมาณ ห้าสิบปีมาแล้วครับแมน
แน่ใจเหรอครับว่าเรื่องบอล
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ ผมว่า แมนซีเนี่ยน่าจะชนะประมาณสองหนึ่ง
สองหนึ่งเพราะอะไรครับ
ใช่ เพราะว่าอาร์เซนอลแม่งแดกแต่คุกกี้ครับจริงๆ
อ๋อ
ใช่ เนี่ยอะไรนะ
แล้วแมนซิตี้กินอะไรครับ
แมนซิตี้เขาหลังจากการพักซ้อมแล้วเนี่ยเขามีการ relax ด้วยการแบบ จิบเบียร์เยอรมันเบาๆ
อ๋อ
ทำให้เขามีมีมีแรงมีแรงใจแรง เพื่อในการเตะในวันพรุ่งนี้
นักบอลหรือคุณครับที่ว่าจิบ
นักบอลครับ
อ๋อ นักบอล โอเคสรุป
อ่า ผมว่าเนี่ย สองหนึ่งแน่นอน
สองหนึ่งนะครับ โอเคครับผม
อ่า โอเคครับ
แมนซิตี้ต้องมาก่อนอยู่แล้วเพราะ
มาก่อน
ตัวมันเข้มแข็งอยู่แล้วมันโฮมมาก่อนก่อนอยู่แล้ว
เข้มแข็งอยู่แล้ว อาร์เซนอลนะครับ
อาร์เซนอลก็ จะลองมาก็คล้ายๆสกอร์ก็สองหนึ่งอย่างนั้น
สกอร์เป็น
อ่า
แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอาร์เซนอลสองหนึ่ง
ครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
น่าจะจบหนึ่งหนึ่งนะครับ
หนึ่งหนึ่งนะครับ
ครับผม
เรามีทัศนะอะไรยังไงไหมฮะ
ทัศนะก็คือ ปืนใหญ่ มักจะ เจอทีมใหญ่มักจะทำดีนะครับในบ้าน
ครับ โอเคครับ เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม